ท้อง
แบบชายเป็นคนแบบคือชายหวงของชายอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่
หมายความว่ามาเคลียร์กับภรรยาอีกคนนึง
เหมือนทำอีกคนหนึ่งท้องดูท้องด้วยแล้วก็มาเคลียร์ ชีวิตครอบครัวต่างๆอะไรเงี้ยแล้วประกอบกับที่พี่ชายแบบเพิ่งบินไปต่างประเทศแล้วกลับมาอะไรเงี้ย
ครับ
และชื่อแมนแมนคือชื่อชาย
โอเค สงสารผู้ชายคนนั้นมากแต่ไม่ใช่หนูแน่นอน ไม่ใช่แน่นอนของชายคือไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดอยู่กับกี้ตลอดแล้วที่ไปต่างประเทศก็ไปด้วยกัน กลับมาก็ น่าจะมีเคลียร์กับแต่กับภรรยานั่นแหละเคลียร์บัตรเครดิตอะไร ไม่มีเคลียร์กับคนอื่น
พี่ชายเองซีเรียสไหมครับว่า
ถ้าชายใช่ไหมอ๋อถ้าชายใจไม่ซีเรียสเพราะว่าคือ รู้กันอยู่แล้วไทยเชื่อว่าแบบอย่างกี้ก็คงไม่มีแม้แต่ความสงสัยแม้แต่นิดเดียวว่ามันจะเกิดขึ้นในกับชายกับกี้หรือเปล่าไม่มีอยู่แล้ว
พี่ชายก็ยังยืนยันว่าเป็นคนที่แบบคลั่งรักคุณภรรยาเหมือนเดิม
มันอย่างเดียวในชีวิตชายแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าคือ งานคือเมื่อก่อนเนี้ยงานจะรู้สึกว่าแบบมันที่สุดแล้วชายทุ่มเทที่สุดแต่ว่าคือตั้งแต่มีลูกอะชายว่ามันไม่มีอะไรจะดึงความสนใจหรือความทุ่มเทอะไรของชายไปจากครอบครัวได้แล้ว
อะไรที่มันเติมเต็มความรักที่มันไม่ลดลงเลยในชีวิตคู่ของเรา เพราะอย่างบางคู่เขาก็รู้สึกว่าอยู่ดีก็หย่ากันอะไรเงี้ยแต่สำหรับ
มันก็ต้อง
คู่เรามันคือแบบสดใสทุกครั้ง
มันก็ต้องมีแซบกันบ้างอะ
อธิบายคำว่าแซ่บด้วยเพราะเด็กๆไม่ถูกพี่ชาย
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิตครอบครัวนะครับขอแนะนำทุกคู่นะ เรื่องแซบมันก็ต้องมีกันอยู่ไม่ก็คือแบบ มันต้องอาศัยการทำใจนิดหนึ่งเหมือนกัน
แสดงว่าพี่ชายก็ไม่สนับสนุน
คือแบบชายเป็นคนแบบคือชายหวงของชายอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยอยากให้เขาแบบไปถ่ายไปโชว์ไปเผื่อแผ่ให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เขารักเขาชอบแล้วเขาตั้งใจกับงานตรงนี้เห็นเขาเตรียมงานมาแบบเป็นปีแล้วกว่าจะมาถึงขั้นตอนเนี้ย ก็ต้องแบบ ต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่าเขาก็ดูมาดีทุกอย่างแล้วล่ะก็สนับสนุนอย่างเดียว
แสดงว่าก่อนหน้าที่ เปลี่ยนคอนเซปต์ได้ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ถึงขนาดเปลี่ยนคอนเซปต์ได้ไหมแต่ชายลุ้นอยู่ว่าแบบอ่ะ
จะแค่ไหน
จะขนาดไหน คือเราทำคือกี้เขาทำชุดว่ายน้ำเองแล้วแบบจ้างนางแบบมาถ่ายให้อย่างเดียวก็ได้ จะต้องเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ลุ้นจนกระทั่งเขาบอกว่าก็ถ้าเขาเป็นคนทำเขาเป็นเจ้าของเขาเป็นคนขายเองเขาก็ต้องเชื่อใน product ของเขาเขาก็ต้องใส่เองใช่เขาโอเคก็ได้ มัน ก็ต้องยอม
เสียงพี่ชายดูอ่อยไปเลยนะครับ
มันทำอะไรไม่ได้อะแต่ก็ต้องสนับสนุนเพราะว่าคือแบบสวยสวยจริงๆ
ใช่ใช่
คือแบบ เขาก็เต็มที่แล้วพอเห็นชิ้นงานของเขาออกมาจริงๆก็แบบก็ภูมิใจในตัวเขาที่เขาแบบเขาไม่เคยทำอะไรครึ่งๆกลางๆเลยแล้วเขาทำเต็มที่เขาอยู่ในทุกๆขั้นตอน ของงานของเขา